สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพระแม่พระนะผม สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะผมที่เข้ามาดูชมเนาะกับเรานะผม วันนี้เราก็มาเจอครับผม ช่องพลายเสาร์ 5 นะผม นางเอตัวอ่อน อ่อนได้ไหมนาง นะ ไอตัวอ่อนได้ไหม นี่ผม มาดูน้องเสาร์ 5 ผมเล่นเนาะ เล่นอะไรเอ่ย เล่นดินนะผม ดินใหม่เนาะผม ปั๊บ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  เอา มีดินด้วย เอา มีไม้ด้วย เอา เล่นไม้ด้วย เอ๊ะ ไอตัวอ่อนให้โกไหม น้องให้โบ ให้โบอ่อนแล้ว ไอโบ นุ่มแม่ไอโบ แล้วคือตัดโบเลย มึง ไอตัวอ่อนให้โกนะ ไอโบให้โกมึงโบ นี่ผม มาให้กับน้องเสาร์ 5 ได้ดูนะผม เล่นดินเนาะ เราก็จะมาดูนะผมที่ควาญนะผม มี เขาเรียกอะไรผม ที่ว่าน้องช้างเนาะ โดนวางยานะผม อยู่วัดหลวงพ่อสวงนะผม นี่ผม เราก็มาทำที่ผม มานอนอยู่ใกล้ๆผม บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าใครชอบใครเกลียดเรานะผม นี่ รอแป๊บหนึ่งนะผม จะว่าไหม ไอ้ว่าไม่นานนี่ อย่างเงี้ยผม นะ อ่ะ พูดนะ อ่ะ พูดนะ พูดใจพูด เอ๊ะ เครื่องที่ นี่ผม มาเจอกับลูกชายควาญอุ้ยนะผม กับหนุ่มน้อยอนาคตสดใสนะผม มาเจอกับลูกชายนะผม พลายเสาร์ 5 นะผม ภาพชัดหรือเปล่า ควาญก็ เดี๋ยวก่อนนะผม โรงช้างเราก็ผุด้วยนะผม อยากจะให้ดูโรงช้างนะผม ควาญนะผม เอ๊ะ พี่จ้า ใส่ละ อาจจะมืดนิดนะผม นี่ครับผม เรายังไม่ทำความสะอาดนะผม พอดีเราสั่งรถมานะผม เราทำความสะอาดนะผม ยังไม่ทำความสะอาดนะผม เราก็นะผม มาเทรถ เทรถ <laughs> เทดินไปก่อนนะผม เนี่ยผม มาเจอกับควาญอุ้ยคนโก้ ไอ้หนุ่มหน้ามน คนโก้บ้านสโหนนะครับ <laughs> นี่ผม ดู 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 มีควาญเกินไหม แต่ควาญคือ ผู้เอาไว้ละเยอะ การอังป้องเรา นี่ผมก็มาเจอนะผม ควานก็นะผม มาดูเนาะเพราะว่าเราก็อยากจะ ในความเป็นห่วงเนาะเพราะว่า บางครั้งที่ควานนะผมพูดนะผมว่าที่เรา ไลฟ์ดึกอะไรบ้างนะผมก็อาจจะ มีนะผมมีที่ว่าผม บ้านไร่ขึ้นเคียงนะผมอาจจะไม่ชอบเราบ้างนะผมเราก็ เข้าใจนะผมแต่สิ่งที่เราทำเราก็นะผม เฟยเฟลีนะผม <laughs> ก็ประมาณนี้กับเราเนาะผม นี่กับเราเนาะกับควานอุ้ยนะผมก็อาจจะ ไม่มีสาระเนื้อหาแต่เราก็ นะผมจริงจังจริงใจนะผม นี่ผมก็เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจน้องๆช้างนะผม ทุกๆเชือกเนาะเพราะว่าเราก็เป็น ควานนะผม ที่ ไม่ค่อยมีประสบการณ์มากเท่าไหร่นะผมแต่เราก็ด้วยใจรักนะผม เราก็อยากจะให้น้องๆน้องช้างเนาะก็เปรียบเหมือนคนในครอบครัวของเรานะผมเป็นพี่เป็นน้องนะผม เรารักกันนะผมก็อยากจะให้แบบ เหมือนเราแบบรักกันนะผมเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนน้องเราเนาะเราก็เหมือนลูกอย่างเงี้ยผมเราก็อยากจะให้แบบรักกันแบบ ยังไงผม ที่เรา ดูแลเขาเนาะ เพราะว่าน้องๆก็ พูดไม่ได้นะผมแต่ ในความเป็นจริงของเรานะผม เรารักเหมือนพี่เหมือนน้องนะผม คลิปนี้นะผมพูดจริงๆนะผม ด้วยใจรักตั้งแต่เด็กนะผมก็ในประสบการณ์นะผมใน การเลี้ยงช้าง เราอาจจะไม่เก่งนะผมไม่เก่งนะผมไม่เก่งอะไรมากมายนะผมไม่เก่งเรื่องการเลี้ยง <laughs> ประสบการณ์เนาะแต่เราก็ รักน้องเหมือนสมาชิกในครอบครัวนะผม กับเรานะผม ก็อยากจะให้คุณแม่ทุกท่านนะผมก็ ดูนะผม ดูแล้วก็ คอมเมนต์ได้นะผม เพราะว่าเราก็ ไปตามสไตล์ของเราเนาะว่าคนเราเนาะก็ ยังไงเนาะ ไม่เก่งนะผมความรู้ไม่สูงนะผม อ่านออกพอเขียนได้แล้วก็ ในการที่เราแบบ อยู่แบบของเรานะผมอยู่แบบไปเรื่อยๆนะผมอยู่ไปแบบเรื่อยๆแล้วก็เราก็ แบบยังไงผม อยากให้แม่ทุกท่านนะผมเข้ามาดูมาชมเนาะเพราะว่าเราก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งนะผมเทคโนโลยีนะผม ที่ควานเคยพูดนะผมว่าควานเคยพูดว่า ควานเนาะไม่ค่อยเก่งเทคโนโลยีนะผม ซื่อบื้อนะผมควานก็เคยพูดนะผมหลายๆไลฟ์สดนะผม ที่แม่ๆหลายท่านก็จะรู้นะผม เพราะว่าควานก็เป็นคนที่ซื่อบื้อนะผม เป็นประมาณนี้เนาะ ก็เรื่องการเลี้ยงช้างก็อาจจะไม่เก่งนะผมในหลาย ควานนะผม แต่เราก็พอไปได้ผมพอไปวัดไปวานะผมประสบการณ์เรานะผม ประมาณนี้เนาะ เนี่ยผม ควานก็เป็นคนอย่างนี้นะผม เป็นคนแบบซื่อบื้อนิดๆนะผมแต่เราก็ ความจริงใจนะผม 100% นะผม 1000% เนาะความจริงใจนะผม ก็อยากจะให้มาเห็นกับตาดูกับตานะผม กับเราเนาะ ก็วันนี้ก็อยากจะ ให้เห็นนะผมว่า สาม <laughs> เขาเรียกสามสหายหรือเปล่าเนาะ <laughs> D2B หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม วันนี้เราก็มาเจอกันเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็นะผมไปเจอกันเนาะ มาเจอกันด้วยไม่นัดหมายนะผม กับ ยอดรักแล้วก็ ช่องของ อะไรเนาะ ขวัญลืมแล้วผม อีกช่องหนึ่งผมก็ ขวัญก็ลืมแล้วผมที่เราแบบ โตมาด้วยกันแบบเราแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเราแบบ คู่ซีกันนะผม เนี่ยผมเราก็อยากจะ พอดีแกก็ อยากจะมาหาควานอุ้ยนะผม อยากมาถ่ายคลิปเนาะ ก็ แกก็เปิดช่องใหม่นะผม กับเรานะผม เนี่ยผมก็เราก็นะผม เดี๋ยวเราจะได้ พาแม่ควานไปด้วยนะผมไปถ่ายคลิปเนาะ กับ ช่อง ออมสินหรือว่าช่องอะไรเนาะควานก็ <laughs> จำไม่ได้นะผม ก็ฝากด้วยนะผม ฝากคุณแม่ทุกท่านเนาะเข้ามาดูชมแล้วผมเนี่ยผมน้องก็ได้เล่นดินเนาะได้มีความสุขนะผม ประมาณนี้ผมก็ดูว่าผม ถ้าไปผูกในป่านะผมต้นไม้นะผมหักเป็นต้นนะผม พี่เสาห้านะผม ลูกชายควันอุ้ยนะผม <laughs> ลูกชาย นะผม พละกำลังนะผมสุดยอดนะผมดูนะผม เอาดินนะผมใส่หัวนะผมเตะขาหน้าขาหลังนะผม ดูครับผม หอม เอ้ยเกินไหนไม่อยากก็ใช่ไหมปู คือยอม ครับผม คือมึงบอกกูมึงแล้วบิโจ เนี่ยผมก็ประมาณนี้เนาะ กับเราผมก็มาเจอเนาะครับผม กับเราช่องพลายซอดูความน่ารักครับผม ก็อยากจะให้แม่เนาะ เมตตานะผม มาฝากดินด้วยนะผม ฝากเป็นดินเนาะผม ให้กับน้องได้เล่นนะผม ได้มีความสุขเนาะ เพราะว่าควาญก็ต้องวิ่งไปหาอาหารเนาะ หาหญ้าให้กับน้องๆ ได้ทานนะผม หอม เอ้ย อยู่นี่ เนี่ยผม ควาญก็ เนี่ยผมก็ควาญก็อาจจะยังไงเนาะ อาจจะวิ่งหาอาหารให้กับน้องๆ นะผม บางครั้งเราก็อาจจะช้าอะไรบ้างนะผม ในการที่ ลูกสาวก็มาเล่นบ้างนะผม เล่นกับพี่เสา 5 ผม น้องก็เป็นเด็กเนาะ อาจจะประมาณนี้ <laughs> ก็ฝากคลิปนี้ด้วยผม ฝากคุณแม่ทุกท่านนะผม เข้ามาดูชมแล้วก็ฝากเมตตานะผม ป้อนผลไม้ทางออนไลน์นะผม ทางยูทูบเบอร์นะผม ก็ฝากช่องพลายเสา 5 ด้วยผม คุณแม่ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาดูชมนะผม เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะผม ที่เราเป็นช้างตกงานนะผม เราก็อยากจะให้น้องแบบมีเหมือนกับเพื่อนๆ เนาะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะผม ที่มีอาหารได้ทานนะผม เราก็คิดอย่างนี้นะผม <coughs> นี่ผมก็อาจจะให้น้องมีอาหารมีอะไรบ้างนะผม ไม่เด้อ ไม่นะ นี่ผมก็ฝากทุกท่านนะผม ฝากพ่อแม่ทุกท่านนะผม แม่พระพ่อพระนะผม ใจบุญทุกท่านนะผม เข้ามาดูชมแล้วก็อย่าลืมนะผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะผม ให้กับเราช่องพลายเสา 5 นะผม ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม